คือเห็นข่าวที่ตอนนี้ดังมากนะคะที่มีกระเทยคนหนึ่งนะคะได้โยนน้องชิวาว่าน้องหลีน้องหมาตัวนี้เนี่ยโยนลงมานะคะจากชั้นห้าแล้วก็ตายคาที่บนหลังคาคือจะบอกว่าทันทีที่เห็นน่ะโกรธจนตัวสั่นแบบ คือโมโหมากนะคะไม่รู้หรอกว่าเหตุผลอะไรทำไมกระเทยคนนั้นถึงต้องโยนหมาตัวนี้ลงมาไม่รู้หรอกว่าเขารู้จักกันกับเจ้าของหมาหรือว่ามีปัญหาอะไรกันแต่ที่รู้ๆคือหมามันไม่รู้เรื่องนะคะหมามันไม่รู้อะไรอะหมามันตัวเล็กๆเลยอะคือแบบแล้วก็จะบอกว่าในการออกมาพูดครั้งนี้นะคะไม่ได้แบบมาเกาะกระแสหรือนู่นนี่นั่นแต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่รักหมามากอยู่แล้วอะไรเงี้ยจะเป็นคนเซนซิทีฟกับหมามากแล้วมาเห็นรูปศพหมาตัวเนี้ยแบบ เต็มเต็มเฟซบุ๊กไปหมดเลยอ่ะคือแล้วก็มีคนส่งมาแบบเยอะมากอะไรเงี้ยจนแบบบอกทุกคนว่าเออไม่ต้องส่งมาแล้วเห็นแล้วมันแบบ เห็นแล้วมันแบบมันโมโหอ่ะนะคะแล้ว สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องเนี้ยจะบอกว่า กฎหมายอ่ะไม่น่าจะทำอะไรกับกระเทยคนนี้ได้เยอะอ่ะเออคือเต็มที่มันน่าจะโดนแบบ โดนทำลายทรัพย์สินปะวะ โดนนำทำลายทรัพย์สินแล้วก็โดนปรับเล็กๆน้อยๆอ่ะจ๋าไม่รู้ว่าสามารถที่จะแบบเอาพรบคุ้มครองสัตว์มาทำอะไรได้มาก มากไม่มากก็น้อยแบบทำอะไรได้บ้างหรือเปล่าอ่ะ แต่ที่แน่ๆสิ่งที่จ๋าต้องการเลยนะคะคือ เวรกรรมอ่ะมันมีจริงอยู่แล้วเราเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะตามอีเนี่ยไปทันมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ณตอนนี้จุดตอนเนี้ยใครที่ยังไม่ทราบนะคะจ๋าก็อยากที่จะแบบเออช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยอันนี้คือครั้งแรกเลยนะที่จ๋าแบบขอให้ทุกคนมาช่วยประนามทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องของจ๋าแต่เห็นแล้วมันโมโหจริงๆค่ะแม่งแบบ คือกฎหมายทำอะไรไม่ได้อะมันก็ต้องใช้แบบ ใช้แบบสังคมประนามแล้วอะเออคือให้มันไม่มีจุดยืนอะมึงจะมาบอกว่าไม่รู้เท่าไม่ถึงการหรือเหี้ยอะไรไม่ได้เหี้ยหมาทั้งตัว มึงโยนลงมาจากชั้นห้า ไม่รู้ว่าเหตุผลเพราะอะไรนะคือจ๋ายังไม่ได้รู้รายละเอียดขนาดนั้นแต่ก็พยายามแบบคุยอะไรเงี้ยพยายามติดต่อเจ้าของหมาไปแล้วนะคะซึ่งแบบเขาก็คงแบบเออมีคนทักมาเยอะมันก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสคุยกันแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามคุยแต่ที่รู้ๆนะคะคือหมาตัวหนึ่งมึงโยนลงมาใจมึงต้องเหี้ยมากมึงถึงได้ทำได้ลงคอถ้าไม่เหี้ยจริงนี่ทำไม่ได้นะเออนะคะขอโทษด้วยนะคะที่พูดหยาบคายแต่สำหรับอีสถุนอีเดนนรกเหี้ยเนี่ยมันควรที่จะพูดจาแบบนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะเดินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวได้หรือเปล่าแต่ที่เรารู้ใครเจอหน้าก็ช่วยตะโกนใส่หน้ามันด้วยนะคะว่าอีสารเลว อีเหี้ย นะคะ ด่าชาติหมาไม่ได้นะเพราะว่าหมามันยังสันดานดีกว่าอีดอกนี่นะคะแล้วอย่าไปเหมารวมนะคะว่าเป็นกระเทยอย่างงู้นอย่างนี้คือกระเทยดีๆก็มีนะคะแต่อีดอกเนี่ยไม่ต้องมาแบบแบ่งแยกเพศหรอกว่ามันเลวเพราะมันเป็นเพศนี้เพศนี้ไม่เกี่ยวค่ะเกี่ยวที่สันดาน และตัวของมันเองล้วนๆนะคะพ่อแม่เลี้ยงมายังไงไม่รู้แต่ที่รู้โคตรเหี้ยนะคะขอให้เวรกรรมมันตามมึงทันจริงๆขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะแบบว่าสอนให้อีเหี้ยเนี่ยรับรู้หน่อยเหอะว่าเวรกรรมมันมีจริงสำนึกผิดอยู่หรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้สิ่งที่มึงทำลงไปอ่ะมันคือหนึ่งชีวิตเล็กๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยมึงโยนลงมาได้มันตายไปแล้วมึงเอากลับมาไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วต่อจากนี้ขอให้มึงรับผลกรรมที่มึงทำนะคะขอให้มึงเจอกับสิ่งที่มึงทำลงไปขอให้ผลที่มึงทำนะให้ชีวิตของมึงไม่มีความสุขขอให้ต่อจากนี้ชีวิตมึงอ่ะมีแต่สิ่งเลวๆสิ่งที่เหี้ย ไม่รู้มึงติดยาหรือเปล่าไม่รู้มึงเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมมึงมึงทำไมมึงถึงทำอย่างนี้แต่ที่รู้ๆขอให้เวรกรรมอ่ะทำให้มึงเจ็บปวดอย่างกับหมาตัวนี้ได้โดนนะนะขอให้แบบเป็นกรรมตามทันเร็วๆขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะกับเจ้าของหมา ไม่เป็นไรยังไงก็แล้วแต่จ๋าเชื่อว่าสังคมโซเชียลทุกๆคนเห็นใจค่ะแล้วก็พยายามจะช่วยให้เต็มที่จ๋าคนหนึ่งค่ะที่อยากที่จะช่วยนะคะให้เต็มที่ไม่มากก็น้อยไม่รู้ว่าช่วยอะไรได้บ้างแต่จ๋ายินดีช่วยทุกอย่างค่ะยังไงก็ติดต่อมามาได้เลยนะคะจ๋ายินดีช่วยจริงๆซึ่งพูดเลยนะคะถ้าเกิดเรื่องนี้เนี่ยได้รับ ไม่ได้รับความยุติธรรม กับการตายของหมาตัวนี้บอกเลยนะคะว่าจ๋าคนหนึ่งจะไม่ยอมและใครหลายๆคนที่อยู่กลุ่มรักหมาที่จ๋าอยู่ด้วยก็ไม่ยอมเหมือนกันเอาไงเอากันนะคะกฎหมายทำอะไรไม่ได้ก็ลองดูค่ะเราจะเอาสังคมประนามให้ดูแล้วกันเนาะ